Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้ติดตั้งปุ่ม Push Start เข้าไปแทนลูกกุญแจเดิมนะเปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นปุ่ม Start ครับ Start เครื่องจากรีโมทนอกรถแบบนี้ได้เลย ใช้โทรศัพท์กด Start ก็ได้นะครับ สั่งงานได้ทั้งมือถือทั้งรีโมทเลยนะครับ มีปุ่ม Start ติดตั้งให้ด้วย มีรีโมทให้ด้วย สอง ตัว มีแอปในมือถือให้ด้วย มีระบบกันขโมยด้วยนะครับ ในขณะที่ล็อกรถอยู่นะครับ มีการบุกรุกส่งเสียงร้องได้นะ มีระบบตัดสตาร์ทตัดน้ำมันเต็มรูปแบบเลยครับ เป็นการขโมยเต็มรูปแบบเลย ตัวนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ มีผู้โดยสารอยู่ในรถ ลงมาจากรถสามารถใช้รีโมทล็อกได้ครับ กดล็อกไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องครับ สตาร์ททิ้งไว้ยาวๆแบบนี้ได้เลย เดินไปธุระได้เลยครับ ถือรีโมทกับโทรศัพท์ไปได้เลย สามารถใช้โทรศัพท์กดล็อกก็ได้ ใช้รีโมทกดล็อกก็ได้นะครับ กลับมาจะขึ้นไปขับรถ กดรีโมทคลายล็อกครับ เปิดประตู เข้าไปขับรถได้เลย สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แบบนี้ยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของ Isuzu D-Max นะ ถ้าเป็นรุ่น S ปุ่มจะติดตั้งให้ด้านขวาของพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น แอล ดี เอ กับ Z ปุ่มจะติดอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัย แล้วก็มีคอนโซลตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ แอล ดี เอ กับ S ราคาไม่เหมือนกันนะครับ แอล ดี เอ Z จะอีกราคาหนึ่งนะครับ S จะอีกราคาหนึ่งตัว S จะติดตั้งให้ตรงนี้นะมีรีโมทให้แบบนี้ สอง ตัว มีแอปในมือถือให้ด้วย